สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่ชอแอนนะคะวันนี้นะคะเราก็มาเที่ยวจ้าวันนี้เรามาเที่ยวนะคะทุกคนแล้วก็ซื้อหมวกมาด้วยนะคะเรร้อนม,มากนะคะโอ้ยต,ตอนนี้นะคะเราไม่ได้ถือนะคะเพราะว่าตอนนี้เราใช้ขาอนี่ถือนะคะเราเหนื่อยมากตอนนี้นะคะ เราอยู่วัดเขาตะแบกได้ยินไหมเอออยู่ที่วัดเขาตะแบกหิิบน้ำก่อนโหลืมพัดลมเลยอยู่ข้างอยู่ตรงนี่คนนั่งแบบเราลืมพัดลม <c oughs> ทางหมดอเป็นบันไดนี้นะคะเราก็จะเดี๋ยวเราหยิบของอะไรพวกนี้แล้วก็ขึ้นไปเหนื่อยมากแล้วก็จะขึ้นไปนะคะอ่ะเริ่มร้อนแล้วกระบอกน้ำุ่นไหนอ่ะร้อนมากต้องมีพัดลมไม่รู้ว่าเราจะไแต่วันนี้ต้องมีพัดลมด้วยเรามาถึง วเเขาาตตแแบล้้รองอันนี้เราใช้ระดับหนึ่งถ้าแบบอันระดับหนึ่งหมดก็ระดับสองดอกไม้ถุงเทองุดยี่สิบาทนะเป็นละามสิบบาทพรประทานชุดละหนึ่งร้อยนะี่สบของคนลาเป็นคนกบาทีมีคั่ัแปบหนึ่งนะคะเดินทางมามาถึงวัดเขาตะแบกแล้วมีความปรุงเขาเรียกว่าทำดีให้ลูกุ

ขัเป็นอาทำรุ่ะก็วันนี้เป็นวันที่แสนที่นุดเลตัดปอดไ้ีนนาทีจริงหรอใช่คุณแม่เปนทีใา่เสื้อลายดอกสีเขียวผ้าไทยเนี่ยมันจะมีพ้าสองนิดนึงนะคะทุกคนขอให้คุณแม่จงเป็นรมโพลมไปอยู่บนานไปตากนานเท่านานอันนี้หนูต้องถือของเราทำดีเวลาไหนมัารน ความดีความชั่วไม่ที่อยู่กับฟ้ากับดินขึ้นอยู่กับจิตสำนึกต่อความประพรติของเรานะโภชนะที่เราเเตตรรีียมทุกอย่างขับใจจใส่ตู้ใส่จัตโภชนาทาทุกเนาะสิ่งใดในโลกนี้ที่เงินซื้อไม่ได้คือความรักเวลาชีวิตและวิญญาณถือไหน่อยดีเลยนะเรามาวัดเขาสะแบกสะเช่นเดียวกันเราก็มาสะสมบุญกันเป็นการออมบุญ ก็เปลี่ยนเสมือนเป็นการออมสินออมวันละเล็กวันละน้อยออมบ่อยๆข้างโน้นวยๆเรามาต่อคุณเดิมมาเสริมคุณเก่าเนี่ยแหละเราก็จะได้คุณใหม่อ่ะสาธุสาธุเนาะอ่ะฉะนั้นมาทําบุญกันแล้วโพษนาสาธุฉะนั้นนะครับท่านมาถึงแล้วได้โบาธิษฐานโบาธิษฐานของเราเป็นราสามสิบบาท อาอาเป็นลางตาติดบา,าดใจนะนะเพื่อที่จะให้หมีการแอบเรียกว่าหลอดทองหลอดหลอดทองคงหลงพ่อพุทธโจธรให้เป็นเข้าไปเลยลูกคนพระที่สวยงามที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกที่มีฐานหน้าผ้าสิบสี่เมตรแล้วนะคะก็จะแป๊บแป๊บมันก่อนนะคะแต่ให้สกกะต้องดีกะค ล้อกันล้อกันลกออันร่ามันมีโบอธิษฐานตั้งแ่ตู้นะจะแรกตังเดี๋ยวทำบุญยััก่อนนะคะแรกตังก่อนนะจ๊ะตังแรกเลยนะคะม